วด 1.1 นี้เขาจะให้การช่วยเหลือเยียวยาให้กับบุคคลภายนอกตามจำนวนเงินที่ระบุไว้ที่หน้าตารางกรมธรรม์ ตามกฎหมายกำหนดในหมวดนี้เอาไว้ว่าจะต้องมีไม่น้อยกว่า 500,000 บาททุกกรมธรรม์ หากว่าเราเป็นฝ่ายผิดรถคันของเราเป็นฝ่ายผิดเขาจะมีวงเงินการช่วยเหลือตรงนี้ที่เป็นส่วนต่อจากพรบให้เนี่ยไปรับผิดชอบให้กับบุคคลภายนอก บุคคลภายนอกนะคะหมายรวมถึงไม่ว่าใครที่ก็ตามที่นั่งอยู่ภายในรถที่คันที่ไปเกิดเหตุและเป็นฝ่ายผิดนะคะคนที่เดินถนน ที่เราอาจจะไปชนหรือคู่กรณีนะคะ ที่เราไปชนด้วยแล้วเขาเป็นฝ่ายถูกทุกๆคนที่ไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นจะเป็นบุคคลภายนอกที่ฝ่ายผิดต้องรับผิดชอบทั้งหมด1กรมธรรม์ที่เราทำประกันประเภท1 2บวก3บวกประเภท3เอาไว้เนี่ย ทุกกรมธรรม์ มีเงินตรงนี้ตุนไว้จ่ายให้กับบุคคลภายนอกแทนเรา 500,000 บาทต่อคน กรุณาทำประกันภาคสมัครใจติดรถไว้อีก1ฉบับนะเพราะว่าพรบรับผิดชอบวงเงินค่ารักษาให้สูงสุดได้แค่ 80,000 บาทหากว่าเราเป็นฝ่ายผิด